โอ้ดังปึ๊ก
อีกทีครับหลวงปู่ อีกทีหลวงปู่กดไปเลยอีกที
กดแชร์ป่ะ ชัดไหม
สวยสวยงาม
สวยไหม
อย่างสวยเลยครับตรงนี้นี่หลวงปู่พิจารณาอยู่ครับ
ไฟไม่ถึงไฟไม่สว่าง
ไฟยังไม่ได้ติด
เอาปู่ถือไว้ก่อนปู่ถือไว้
ได้ตะกุใจ
สวยกิ๊บ
เดี๋ยวตัด นำเรื่องของกัน
ตรงนี้เป็นอะไรเอาองค์ใหม่องค์
อันนี้ต้องเข้าพิธีด้วยไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใช่ไหมต้องเข้าพิธีด้วย
นี่ให้หลวงปู่กดน้ำ
กดน้ำเลิก
เดี๋ยวหลวงปู่
เอาเลยหลวงปู่
โอ้โหเอาติดไปด้วยไหมอ่ะ
ติดห้ามเอาเองนะ
ตีมุกได้เลย
โอ้สวยสวย
สวยสวย
ไม่สามารถที่ถ่ายได้
โอ้โหแน่นอนต้องขออนุญาต
ขออนุญาตยังขออนุญาตยัง
มันเต็มหรือเปล่า
ขออนุญาตยัง
มันเต็มหรือเปล่า
ลุงพี่ลุงปูจะปล่อยลูกศิษย์ถ่ายรูปอะไร
ครับ
หลวงปู่กดครับ
ไม่เมมมันเต็มหรือเปล่า
ซัมซุงแบตหน่อยถ่ายไปเลยแบตเสียเบิด
นี่เป็น
แบตมันบ่
แล้วกดมาดอกมา
แล้วเราแต่ใคร
นี่
โอ้ยแม่นครับ
อย่าสั่นในมือนี่
ทำไมเอามาเข้าพิธีร่วม
แบตเบิด
ก็ที่
สวยไหมสวยไหม
พิมพ์สวยมากเลยครับ
พิมพ์นะ
โอ้ชัดติดชัดเลย
ครบนะตามจำนวน
พอหลวงปู่เขาน้ำหนักจะรู้แล้วทีนี้
ด้านหน้ามือพี่นะ
นี่เอาใหม่อีกใช่ไหม
สงสัยงานนี้นำเลิกนี่จะมีการประมูลกันแล้วครับ
9
ปั๊มให้ผมดอก
ได้ไปเยอะไหม
<laughs>
คนฟังคนเปิ้มอะไรทุกอย่างนะ